คำถามแรกเขาถามว่า
ถามแม่
ขอสอบถามอาจารย์ประภาสครับ backlog สามารถนำมาคำนวณมูลค่าหุ้นได้เลยไหมครับหรือมีอะไรต้องระวังเพิ่มเติมไหมครับผม
พี่คิดว่า backlog เนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละธุรกิจด้วยเบิร์ด
อืม backlog คืออะไรครับ
ขึ้นอยู่กับ backlog คืออย่างนี้ คือแต่ละธุรกิจนะเบิร์ดก็จะมีการนับ backlog ไม่เหมือนกัน นะครับเช่น สมมติว่า ถ้าในธุรกิจอสังหาแล้วกันถ้าในอสังหาเนี่ยก็คือว่าลูกค้าเนี่ยมัดจำมาแล้ว อย่างเงี้ยมันก็ presale ไงมันก็เป็น
อืม
backlog ใช่ไหมครับเป็นรายได้ที่รอการรับรู้ในอนาคต นึกออกไหมฮะ backlog คือ
backlog คือรายได้ที่รอการรับรู้ในอนาคต
ที่รอการรับรู้ในอนาคตใช่ วันนี้ยังไม่สามารถรับเอา
ครับ
backlog มารับรู้เป็นรายได้ได้ยังไม่สามารถทำได้แต่ว่า มันเป็นสิ่งที่อยู่นอกงบเบิร์ดมันอยู่นอกงบ มันอยู่นอกงบ
อืม
มันอยู่นอกงบ นะครับก็ นี่คือ backlog เช่น
อยู่นอกงบก็คืออย่างเช่นว่ามีลูกค้า Pre-order คอนโดไปแล้วอย่างงี้ใช่เปล่า
อาจจะวางมัดจำไง
เอ๊ยไม่ใช่ เอาวางมัดจำ
วางมัดจำนิดเดียวนี่ใช่ป่ะ
อืม
ถูกป่ะวางมัดจำนิดเดียวนี่ใช่ไหมครับ ก็ แล้วเนี่ยมันเลยอยู่นอกงบก็ แต่ว่าเวลาที่เขาคิดว่ามันคือ backlog สมมติว่าเบิร์ดเนี่ยไปวางมัดจำไว้ 20,000 บาทสมมตินะ 50,000 บาทแล้วกันวางมัดจำไว้
อืม
50,000 บาทแต่ห้องเนี้ยราคาสัก2 ล้านแล้วกันสมมติเล่นๆนะครับ
ครับ
อย่างเงี้ย backlog คือ2 ล้าน
อืม อ๋อ backlog คือไอ้มูลค่าเต็มเลย
หรือถ้าในอุตสาหกรรมบางอันเนี่ย ใช่ หรือถ้าในบางอุตสาหกรรมเป็นผู้ผลิตเป็นโรงงานอย่างเงี้ยก็จะมีใบ PO ใช่ไหมใบ PO มาจากลูกค้าใบสั่งซื้อมาจากลูกค้าว่าอันเนี้ยถ้าจะซื้อนะในอนาคตเนี่ยในเนี่ยเดือนหน้านะนู่นนี่นั่นโน่นเดือนหน้า2
อา อาใบสั่งซื้อครับ
เดือนข้างหน้า3 เดือนข้างหน้าแล้วแต่ ก็สัก10
อืม
ล้าน100 ล้านก็ว่ากันไปอันนี้เรียกว่า backlog คือมันยังไม่ได้เงินไม่ได้มีอะไรรับรู้ไม่ได้ส่งสินค้าด้วยยังไม่ส่งด้วยนะครับก็ยังรับรู้รายได้ไม่ได้นะครับ
อืม
นี่แล้วทีนี้อย่างที่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละอุตสาหกรรมนะว่าอะไรว่ามันมี rejection rate หรือเปล่า
อ๋อ
เช่นวางมัดจำแล้วคำถามต้องซื้อเสมอไปไหม ไม่นี่
อา
ถูกไหมมันมี rejection rate ด้วยเช่นหรือ ถ้าเป็นอสังหาเนี่ยลูกค้าไปกู้แบงก์ปรากฏกู้ไม่ผ่าน
อืม
เนี่ยก็เป็น rejection rate ใช่ไหมครับก็นี่บอกว่าแล้วแต่ธุรกิจอะเบิร์ดมันฟันธงตรงนี้ไม่ได้แน่ไม่ได้แน่นอนอะแล้วแต่อุตสาหกรรมเลย บางอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมผู้ผลิตเนี่ยก็ต้องดูว่า ออเดอร์เนี่ยมันจะเข้ามามันจะมี ปัญหาเฉพาะหน้าหรือเปล่าเช่น ต้องเลื่อน อะไรเงี้ยลูกค้าแทนที่จะสั่งก็เฮ้ยสั่งนะแต่แบบเลื่อนไปก่อนเลื่อนไปเป็นปีหน้าอย่างเงี้ย
อา
backlog มันก็จะ ไม่เท่าเดิมดังนั้นวิธีการใช้ backlog คือ ดูหนึ่งดูแต่ละอุตสาหกรรมนะดูแต่ละอุตสาหกรรม
อา
ว่าธรรมชาติเป็นยังไง2ไป track ย้อนหลังว่าในแต่ละปีเนี่ยที่เขามี backlog เนี่ยเขาสามารถรับรู้เนี่ยรายได้เนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์ของ backlog
อืมๆๆ
เช่น <coughs> มี backlog 1,000 ล้านแต่รายได้นะปีนั้นน่ะ700 ล้าน อีกปีนึง
อืม
backlog 2,000 ล้านรับรู้รายได้ 1,400 ล้านก็แปลว่าอ๋อรายได้เนี่ยมันน่าจะรับรู้ประมาณสัก 70% ของ backlog ใช่ไหม
อืม
อย่างเงี้ยครับ ก็ <coughs> ต้อง มันบอกตายตัวไม่ได้หรอกมันต้องไปดูแต่ละธุรกิจแต่ละอุตสาหกรรมไม่เหมือนกันแต่ละธุรกิจก็ไม่เหมือนกันครับ
อืมแต่ส่วนใหญ่น่าจะมาคำนวณทันทีไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้แน่นอน
คง backlog มันคงไม่ได้เออ กับอีกวิธีหนึ่งที่เห็นพี่ภาคเคยทำก็คือเหมือนถามผู้บริหารด้วยส่วนหนึ่งเอามาประกอบ
บางธุรกิจก็ต้อง ใช่
การพิจารณา
<coughs> ว่าจะส่งมอบได้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยใช่ แล้วก็บางอุตสาหกรรมอะ
อืม
backlog มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของรายได้ด้วยนะ มันแบบหลากหลายมากกับ backlog อะมันกว้างมากเลยอะ <coughs> คือ
ครับ
บางอุตสาหกรรมเนี่ย รายได้ 20,000 ล้าน
อืม
โอ้เยอะไปว่ะรายได้10,000 ล้าน ก็เยอะอยู่ดีไม่เป็นไรรายได้10,000 ล้านแต่ backlog ที่มีเนี่ยมีสัก 6,000 ล้าน เห็นไหมมันก็มีอีกบางธุรกิจที่แบบ
อืม
backlog อ่ะแบบ <coughs> คือรายได้มันมาใหม่ๆอ่ะคือเหมือนว่า backlog มันสั้นอ่ะอายุมันสั้นกว่าอะไรเงี้ยนี่ออกไหม
อืม
มันโหมันหลายแบบอ่ะเบิร์ด backlog มีอายุอีกว่าต้องส่งมอบเมื่อไหร่ส่งมอบเร็วๆหรือส่งมอบนานๆอะไรเงี้ย
ครับ อาโอเค คำถาม